เดินทางถึงท้องพระโรงก้มถวายบังคมพระราชา
เตง
เตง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 10 นิ้วขึ้นวันทากราบณราชาณท้องพระโรง เตงเตงเตงและเตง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 โอ้โหลำซะด้วย
พระเอกนักรำ
มึงนั่งเถอะกูเวียนหัว
เจ้าเป็นใครเป็นลูกใครเหล่าเต้าแล้วมาจากเด้าแดนใด
ผมไม่ได้เป็นลูกใครเหล่าเต้าแล้วผมไม่เคยกันใคร
ไม่เคยเล่าให้ใคร
ใช่
ถ้ารักตัวกลัวตัวก็รีบหลบตัวไม่งั้นเจ้าจะเสียตัว
รักตัวกลัวตายให้รีบออกไปพระนุชาสองคนนั้นเขาเป็นใคร
น่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเปล่ามิทราบได้นะพระเชษฐา
ลองเข้าไปถามมาดูว่าเขาเป็นใคร
ใครล่ะน่ะเป็นใครกันเป็นใครกันหรือ
นี่เป็นพระมเหสีของข้า
โอ้โห
ซึ่งถ้าเกิดจะแปลเป็นไทยก็คือเมียของข้านั่นเอง
มึงไม่ต้องพูดแบบเขา
นี่เจ้าก็พูดศัพท์อย่างนี้ได้เหมือนกันเหรอ
ก็พอได้นิดกันหน่อยกะมั้ง
ข้าพเจ้าขอแนะนำตัวก่อนเลยก็แล้วกัน
ถ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าพเจ้าคือเจ้าชายฟ้าคำรณ และนี่คือพระเชษฐาของข้าพเจ้าชื่อว่าฟ้าลั่น เจ้าไม่รู้หรอกนะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเดินทางมาไกลขนาดไหน
อยู่บ้านเหงาใช่ไหมเอาจริง
ไอ้นี่ เว้ยเว้ยเว้ย พระนุชาใจเย็น โดยหัสเดินนั้นเราสองคน
โอ้ยลุงคนนั้นยิ่งเหงาใหญ่
ได้มาเรียนอยู่ที่นี่ เราสองคนปกครองแห่งนครโยนกนคร
อุบ้า
ใคร
คุณเป็นไรเนี่ย
เราต้องพูดราชาศัพท์
อยากถามที่ตอบไปราชาศัพท์หมด
ตอบได้หมด
จริงหรือเปล่า
ใช่
อย่างร่างกายที่ถามได้หมด
ถูกต้อง
แม่งไปถามที่นัดอะไร
เจ้าถามมาในร่างกายตอบได้หมด
ข้อศอก
คือบางสิ่งบางอย่างในวังเราก็ไม่ได้ใช้บ่อยก็เลยจำไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ
เอาที่จำได้
เอาที่จำได้
บนใบหน้า
บนใบหน้า โอเคขนตา
เชื่อไหม อยู่ในวัง ก็ไม่มีใครถามกูแบบนี้ ตรงพระขนตาอะไรพวกนี้ไม่ถาม
อย่าง ตา
อย่างนี้น่าถาม ถามอย่างนี้แล้วจะได้ตอบได้
ตา
พระเนตร
ยาย
เสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ
ไม่น่าอยู่ตั้งแต่คำแรกแล้ว
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.